อันนี้ก็ วิธีซอยนะครับ
หอยกลายพันธุ์นะฮะ
อันนี้ก็ คนในเครื่องแบบนะครับมาทำให้กินนะครับ
มีราชการมาสืบ
ก็
เฉพาะครับวันนี้ <laughs> ไข่เอามานะครับ
เสิร์ฟอย่างดีนะครับวันนี้นะครับ นี่ครับวิธีซอยนะครับของพลทหารนะครับ
นี่นี่นี่เอาบริษัทมาเนาะเสื้อตัวนั้น
ก็ อันนี้ก็ ซอยนะครับได้เยอะ น่าจะพอนะครับ อันนี้ก็ ดิบๆนะครับ เราก็เอามะเฟืองนะครับมาคั้นนะครับ บีบ คั้นเข้ากันนะครับ สามน้ำสี่น้ำนะครับ ใครใครไม่มีมะเฟืองนะครับ โซดาก็ได้นะครับ น้ำส้มสายชูก็ได้เกลือก็ได้นะครับ ถ้า ทุกท่านนะครับอยากให้ออกจริงๆจังๆก็ น่าจะเป็นน้ำส้มสายชูนะครับกับเกลือนะครับ แล้วก็
เสร็จแล้ว
มะนาวนะครับก็ได้นะครับ อันนี้ก็วิธีล้างอีกรอบนะครับ แล้วก็คั้นเอาน้ำนะครับ
เอาตายบ่
ออกนะครับ
มึงโชว์ไหม โชว์คลิป
เอาไว้แล้วบอกขนมฮะ
นี่ครับล้างอีกนะครับ
ขนมมาละเอาไว้แล้วบอก
เรียบร้อยครับ
ตอนนี้ก็จะเข้าสู่วิธีการปรุงนะครับ เราก็มาดูกันเลยนะครับ
ท่านอันนี้โมเมนต์ทอนว่า
อันนี้
อันห้องคือกันนั่นล่ะ
นะครับ อันนี้ก็คือส้มตำเรานะครับ
เครื่องละตลอดได้แต่ตู้
เราก็จะตำส้มตำนะครับก้อยหอยด้วยนะครับวันนี้นะครับ อันนี้ก็ ราบนะครับ
พวกคือที่โบเพชรเนาะโอดาว
ตอนนี้ก็พี่ปางก็เลยทำนะครับ วิธีปรุง มีอะไรบ้างนะครับเราก็มาดูกันนะครับทุกท่าน
ข้าว
นี่ก็คือพริกป่นนะครับ เออใส่ประมาณหนึ่งช้อนพอนะครับ ใส่เยอะไม่ได้นะครับเผ็ด สอง ข้าวคั่วนะครับ แล้วแต่ทุกท่านจะ
จะใส่
ใส่นะครับ ว่าจะอร่อยไม่อร่อยเราก็ต้องมาดูนะครับ น่าเสียดายนะครับลุงเดียวนะครับ
เฮียน
ไม่มานะครับ
เฮียน
วันนี้ก็มีหอยปังนะครับ ร้อยนะครับ อันนี้ก็คือ
ดีแล้วหมูมันละเนาะหมูเข้าหมู
เขียดนะครับไม่หนาวนะครับมาเด้อทุกท่านนะครับ มาทานข้าวด้วยกันนะครับ กับครอบครัวลุงศรีนะครับกับทีมงานด้วยนะครับ
อืมเฮียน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 
อันนี้ก็ผงชูรสนะครับ
จ้อย
ใส่หน่อยใส่หน่อยแซ่บหน่อยใส่หลายแซ่บหลายนะครับ
จ้อย
นี่ก็
จ้อยของจ้อยโอ้
หัว
จ้อยลงใหม่ป่ะ
ผักบัวนะครับเรียกว่าหอมนะครับ
จ้อยตะกะลุ่ม จ้อยตะกะลุ่มตัวนี้ นี่ ตัวมันสีได้นี่จ้อยตะกะลุ่มฮะ ตัวนี้จ้อยลงไม้ตัวนี้ เอออ้วนจำเดียวแล้ว แต่หัก อีนี่แหละรักเท
ตอนนี้ก็จะถึงเวลา
อีลงใหม่นี่
ปรุง
มันเป็นฮีด้าอ้อ
แบบบ้านๆนะครับนี่จิบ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 ไปเรื่อยนะครับ
โอ้ หุ้มละอันนี้
ให้เข้ากันนะครับ
โอ้ยมัน
ในเฮือนมันมีย้ายนั่นอยู่คงสิ เห็น ในคงเสียอยู่ให้
นี่
ใช่บอกก็ได้
นะครับ ครอบครัว
มันดีระเบิดนะฮะ
หม้อปลานะครับ
มันดีระเบิดตะกี้หาบานมาย้วยพี่
มันดีนั่นแหละพอคนมันมีแต่ขุนขุนนั่นแหละ
อืม ตะกี้ฝนมันหล่นจนมานอนในสายตาตะกี้ฮะ
มันฮ้อนลวกมันได้ขา
นี่ก็คืออาหารเที่ยงของเรานะครับดูอืมแซ่บบ่ ว้าย
ไม่ต้องปรุงอีกเลย
ต่อไปนะครับ
โทรศัพท์
เลย
ก็
ฮะ
ทำ แบบปรุงนะครับของเขียดนะครับ ก็มาดูนะครับอันนี้คือ ผักเพลวนะครับภาษาไทยผมก็ไม่ทราบนะครับเรียกว่าอะไรนะครับ ก็ซอยซอยซอยลงไปตรงนี้นะครับตรงหม้อนะครับ
กับผักแพรวคือกันนั่นล่ะ
มันวางโทรศัพท์ไว้ตรงนี้
ผักแพรวผักแพรว
พักที่ทางภาษาไทยก็โห พักเพล
กับผักแพรวคือกันนั่น
แล้วก็
เที่ยวคือกันหนึ่ง
มันบ่แม่นเลิกสะอมใดติ
ผักบัวนะครับ
เพราะว่าได้นะ พักเที่ยวแล้ว
ใส่ลงไปนะครับ
เออบางภาษาพระ บางภาษานั้นภาษาอะไรหรอ สะอม
ต่อไปก็ข้าวคั่วนะครับ
เอาไปยังเอาโทรศัพท์ก่อน
นี่ก็ใส่พอประมาณนะครับอย่าใส่เยอะนะครับ
เที่ยงละมะโทรมา
แล้วก็ พริกป่นนะครับ แล้วก็ น้ำปลานะครับ
เราลืมปะ
ต่อไป
ปะโทรศัพท์แต่ละวัน
ผงนัวนะครับ
เลย
ใส่หน่อยแซ่บหน่อยนะครับใส่หลายแซ่บหลายนะครับ นี่ใส่ไปหนึ่งช้อนนะครับ ก็น่าจะแซ่บนะครับ ให้ดูจะชัดนะครับ เฮ้ยมาเร็วนะครับ นี่ก็ร้อนๆนะครับ
อืม เอาคือบ่ตำซะ
ตามแล้วเราบอกเดี๋ยวนี้
มันแล้วบ่แล้วได้ ทุกอย่าง
นี่นะครับอันนี้ก็คือกาน้ำร้อนของเรานั่นเองนะครับ อันนี้ก็ มี ยาที่ผมบอกนะครับยาแก้ปวดหัวนะครับ ปวดหัวเวลาเราเบื่อหอยนะครับ นี่ก็ต้มรอแล้วนะครับ เอาทานปุ๊บแล้วเราก็กินเลยนะครับ ก็ ยาตัวนี้ก็เป็นยาฆ่าเชื้อนะครับ ฆ่า เรียกว่าอะไรฟองที่ว่าเราคั้นหอยไปนะครับมันจะมีเป็นฟองฟองฟองนะครับ แล้วก็ ฆ่าตัวนั้นแหละครับ เพราะว่ามันจะไปสะสมในร่างกายของเรานะครับ นี่ก็ชงใส่กาแฟกินก็ได้นะครับ
ตามันดูนออกเลยเบื่อไว้
ผู้ใหญ่กินได้เด็กกินดีนะครับ นี่นะครับ
นะครับ ร้าน
ก็ผมไม่ทราบนะครับว่า เขาขายเยอะหรือเปล่านะครับ ผมก็จะไปซื้อมาไว้อีกนะครับสองสามมัดนะครับมัดละยี่สิบนะครับผมไปซื้อมานะครับ ก็คนขายก็อยู่ในบ้านนะครับ อยู่ในชุมชนนะครับ ใครเข้ามาก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กดติดตามช่องบ่าวซ่อน ชาแนล นะครับผมก็ขอตัวไปทานข้าวก่อนนะครับสวัสดีครับ